เมื่อเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์จิตท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตในขณะนั้นก็คือท่านได้เป็นประธานในการเททองหล่อรูปเหมือนองค์ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นเจ้าแห่งทรัพย์รวยฟู่แล้วก็ยังมีท่านเมธีสุภาพงศ์ท่านรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ต้องขอขอบคุณคุณธวัชชัยทองสีมาแล้วก็คณะผู้ร่วมจัดงานทั้งหลายซึ่งมีพ่อค้าประชาชนแล้วก็ผู้ที่ละแวกใกล้เคียงวัดได้กันมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดกิจกรรมจนแล้วเสร็จทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานเทศกิจของเขตจอมทองดูแลสถานที่แล้วก็ดูแลความสะดวกในเรื่องของการจอดรถแล้วก็ทั้งนี้ คุณเจ้าหน้าที่ของหน่วยปอติ๊กตึงทุกหน่วยทุกหน่วยทุกท่านที่ได้มาร่วมงานกันในเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2563 เนี่ยในจุดจอดของกรุงศรีซึ่งได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมจนแล้วเสร็จถึงแม้ว่าในภาพนั้นวันนั้นจะมีการฝนตกอย่างมากมายแต่เจ้าหน้าที่ปอตึงก็ไม่ได้ ลดละเลิกหรือเดินถอยหนีจากกิจกรรมที่ได้ร่วมจัดจนแล้วเสร็จจนลุล่วงไปได้ดีจนถึงในวันนี้เราก็ได้มีการทำบุญฉลององค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อให้เป็นถาวรวัตถุภายในวัด คงอยู่กับคู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกแรงใจแล้วก็ขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวขอบคุณบุคลากรของวัดเยร่มทุกๆท่านทุกๆหน่วยที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีถือว่าท่านก็มีส่วนหนึ่งในการ เป็นแรงผลักดันและก็เป็นแรงช่วยเหลือตั้งแต่เริ่มต้น ในระยะเวลา 8-9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยท่านก็มีส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือจนแล้วเสร็จ แล้วก็ เป็นกำลังใจเป็นบุคคลที่เขาเรียกว่า ทำคุณถวายคุณแก่เขาเรียกว่าอะไรนี้นะ ทำงานถวายแด่ท่านพระครูโสภิตมุญญาธรท่านรองเจ้าคณะแขวงจอมทองมามุท่านเจ้าวาดวัดยะล่มเนี่ยซึ่งในปีนี้ที่เราเทองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านมีอายุพรรษาที่68พรรษาเราก็ได้ทำถวายแด่พระองค์แด่พระครูโสภิต หรือหลวงพ่อมนัสจันโทโมเนี่ยเป็นที่แล้วเสร็จเรียบร้อยไปตามถูกต้องตาม กระบวนการตามที่เราตั้งใจกันไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ได้มอบถวายท่านเป็นของ เขาเรียกอะไรถวายมอบแด่พระพุทธศาสนาเป็นของสงฆ์หรือเป็นของวัดไปเรียบร้อยไป ในวันที่ 23 ตุลาคม 2563 เนี่ย เสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีแล้วก็สิ่งหนึ่งก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่มีความศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ขอเชิญชวนมากราบมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดเยล่มแล้วก็มาขอพรขอบารมีแก่ท่าน คือผมก็ไม่สามารถที่จะบรรยายได้ว่าความศักดิ์สิทธิ์หรือความพินิหารมันมีมากมายแค่ไหนแต่อยากให้ทุกคนทุกท่านน่ะเข้ามาร่วม กัน บูชากราบไหว้แล้วสิ่งดีๆจะตามมาเองโดยที่เราต้องเป็นผู้ที่เข้ามารับ เขาเรียกอะไรนะมารับเขาเรียกอะไรโบราณเขาว่า ขอไหว้ได้รับมันก็ต้องเข้ามาขอมาไหว้แล้วก็ต้องได้ ดีๆกลับไปเพราะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานแล้วก็ขอบคุณทุกๆภาคส่วนไว้ณที่นี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณครับ